รถ อี วี ไทย ราคาไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทปี สองพันยี่สิบสาม มีรุ่นไหนบ้าง วันนี้พามาดูกัน มีแต่คันแจ่มๆทั้งนั้น รถไม่ต้องเติมน้ำมัน รถ อี วี รถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์ รับรีไฟแนนซ์รถยนต์ รับจำนำทะเบียนรถ ปิดหนี้ที่เก่าให้ฟรี แถมบัตรกดเงินสด สมัครสินเชื่อออนไลน์ได้แล้ว รถจ๋า ดอท คอม สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูรถ อี วี นะครับ หรือว่ารถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็คือเป็นรถที่ชาร์จไฟนะฮะ ชาร์จไฟแบตเตอรี่นะครับ อ่า ไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับ วันนี้จะพามาดูก็คือเป็นรถ อี วี ที่ราคาไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทนะครับ โอ้โห บางคันต้องบอกว่าราคาถูกมากนะฮะ หลักแสนนะครับ และราคาที่พามาดูนี้คือรถมือใหม่ป้ายแดงทั้งนั้นนะฮะ อ่า เดี๋ยวพามาค่อยๆดูแต่ละรุ่นเลยแล้วกันนะฮะ แต่ว่าวันนี้จะไม่เรียงอันดับนะ จะพามาดูรุ่นที่แบบฮิตๆก่อนแล้วกันนะครับ ว่าตัวไหนน่าเล่นมั่งนะครับ อ่า พามาดูรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกก็คือ บี วาย ดี Dolphin บี วาย ดี Dolphin นะฮะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ บี วาย ดี นะครับ ณ ปัจจุบันก็มีการเปิดจองเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ โอ้โห นี่ต้องบอกว่า บี วาย ดี Dolphin เนี่ยรูปร่างหน้าตาเนี่ยอาจจะดูแปลกตาสักนิดนึงนะฮะ แต่ว่านะครับ ยอดจองเนี่ยน่าจะเยอะน่าดูนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูนะ ทางด้านของตัวยอดจองยอดขายเนี่ย ณ ปัจจุบันกันเลสซิ่งยังไม่มีรายงานเข้ามานะครับ แต่คาดว่าทางด้านของ บี วาย ดี น่าจะขายแบบถล่มทลายแน่นอนนะครับ ดูได้จากทางด้านของรุ่นพี่ของเขานะครับ ก็คือ บี วาย ดี Atto สาม เนี่ยที่ต้องบอกว่า โอ้โห เปิดตัวตั้งแต่ปีแรกนะครับ แต่ โอ้โห ยอดขายนี่แซงทั้ง Honda เอช อาร์ วี นะครับ แซงทั้ง Toyota Corolla Cross สุดยอดจริงๆนะครับ ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับ ก็คือ Neta V Neta V นะฮะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ โอ้โห นี่ต้องบอกว่านี่คือรถราคานะฮะ ถูกแบบถูกมากๆเลยนะครับ ห้าแสน กว่าบาท คือราคานี้ได้เท่ากับรถ Eco Car เลยนะ แต่ว่าทางด้านของตัวสมรรถนะของรถนะฮะ แล้วก็เทคโนโลยีของรถเนี่ย อันนี้คือรถ อี วี นะฮะ ไม่ต้องเติมน้ำมันอีกเลย ซื้อรถ ห้าแสน บาท ไม่ต้องเติมน้ำมันนะฮะ แถมที่ชาร์จให้อีกต่างหาก โอ้โห ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับ สำหรับ Neta V อ่า Neta V ณ ปัจจุบันนะครับ ถือว่าเป็นรถ อี วี รถขนาดเล็กนะ ที่ทำยอดขายได้เนี่ย อ่า แซงรถ Eco Car หลายยี่ห้อมากๆนะครับ เอาจริงๆนะ ก็แพ้อยู่แค่ไม่กี่ยี่ห้อนะครับ คือ อ่า รถ Eco Car นิดๆอ่ะ เขาอาจจะทำยอดขายได้ไม่ถึงนะครับ อ่า แล้วก็มาดูทางด้านของ Neta นะฮะ อนาคตเนี่ยคาดว่าน่าจะมีรุ่นอื่นอีกนะฮะ เดี๋ยวต้องมาจับตาดูแล้วกันนะครับ สำหรับแบรนด์ Neta ทีนี้มาดูทางด้านยี่ห้อถัดมานะฮะ ยี่ห้อถัดมาก็คือ Ora Good Cat Ora Good Cat นะครับ จากแบรนด์ Great Wall Motor นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นสามพัน บาท อ่า ต้องบอกว่าเป็นรถราคาไม่แพงนะฮะ ราคาเริ่มต้น เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับ แต่ว่าต้องบอกงี้นะฮะ ทางด้านของ Ora Good Cat จริงๆ เขาจะมีอยู่ อ่า หลายตัวหลายสเปคนะครับ รูปร่างประมาณนี้แหละฮะ หน้าตากลมๆนี่แหละครับ หน้าตาน่ารักนี่แหละครับ แต่ว่าตัวท็อปของเขาเนี่ยเป็นตัว จี ที ก็จะราคาที่ล้านกว่าบาทนะครับก็คือบอกนี้แล้วกันเนาะราคาที่ประมาณ เจ็ดแสน ถึง หนึ่ง ล้านบาทนะครับเพื่อนๆสมาชิกก็ซื้อได้ตามที่ตัวเองต้องการแล้วกันเนาะว่าชอบสเปคประมาณไหนวิ่งไกลประมาณไหนตัวบางตัวก็วิ่งได้สี่ร้อยกิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับบางตัวก็ห้าร้อยกิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับก็อยู่ที่ทางด้านของแบตเตอรี่ด้วยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าโอ้โหหน้าตาน่ารักแบบมากๆเลยนะครับสำหรับ Ora Good Cat ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับสำหรับรถ อี วี ราคาถูกก็คือ เอ็ม จี โฟร์ หรือว่า เอ็ม จี สี่ นะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะต้องบอกว่าตัวรูปร่างหน้าตาเนี่ยค่อนข้างจะเท่แบบมากๆนะครับสำหรับแบรนด์ เอ็ม จี โฟร์ นะครับสีสันตัวที่เปิดออกมาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าสีนี่แจ่มแบบสุดๆเลยนะครับแล้วตัวยอดขายก็ไม่ธรรมดาด้วยนะสำหรับทางด้านของแบรนด์ เอ็ม จี ต้องเล่าให้เพื่อนสมาชิกฟังแบบนี้นะครับว่าแบรนด์ เอ็ม จี เนี่ยณปัจจุบันนะครับมียอดขายแบบระดับโอ้โห หมื่นห้าพัน แล้วนะนะครับในสิ้นปีนี้น่าจะทะลุ สองหมื่น คันสบายๆนะครับ เอ็ม จี โฟร์ ก็ถือว่า เป็นยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ทำยอดขายได้ค่อนข้างจะดีแบบดีมากๆนะครับเป็นรถ อี วี นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเติมน้ำมันอีกเลยนะครับขนาดตัวเนี่ยก็ขนาดพอๆกับทางด้านของ Toyota Yaris นะครับโอ้โหเดี๋ยวต้องบอกว่าเพิ่มเงินอีกนิดนึงนะฮะจากทางด้านของ Yaris เนี่ยได้รถ อี วี เลยนะครับสุดยอดจริงๆสำหรับ เอ็ม จี โฟร์ ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับสำหรับรถ อี วี ที่มีราคาไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับก็คือ เอ็ม จี อี พี เอ็ม จี อี พี นะครับราคาที่ เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ อ่า เอ็ม จี อี พี เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเป็นรถที่ราคาค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆเลยนะเพราะว่าเป็นรถแบบโอ้โหอเนกประสงค์นะครับไปได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับแล้วก็ทางด้านของตัวราคาเนี่ย เจ็ดแสน กว่าบาทเท่านั้นนะฮะคือถ้าเอาจริงๆเป็นรถอเนกประสงค์รถครอบครัวเนี่ยราคา เจ็ดแสน พูดถึงรถน้ำมันนะก็ยังหาซื้อยากนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นรถ อี วี เลยนะไม่ต้องเติมน้ำมันอีกเลยนะครับถือว่าน่าสนใจมากๆสำหรับ เอ็ม จี อี พี นะครับถ้าเกิดว่าใครลองขับลองขี่นะผมว่าจะน่าจะประทับใจแน่นอนนะครับสำหรับตัว เอ็ม จี ตัวนี้นะครับอาทีนี้เรามาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับก็คือวู่หลิง Mini อี วี อ่าต้องบอกว่าเป็นน้องเล็กเลยนะครับสำหรับรถ อี วี นะราคาที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโอ้โหนี่รถระดับ สามแสน กว่าบาทเท่านั้นนะฮะรถคันเล็กๆนะครับขับในเมืองสบายๆนะฮะถ้าใครที่แบบหาที่จอดยากๆนะฮะแล้วก็เบื่อที่จะเติมน้ำมันแล้วนะครับอ่าลองมาดูทางด้านของรถ อี วี อ่ายี่ห้ออ่ารุ่น Mini อี วี นี้แล้วกันนะครับอยู่ที่ราคา สามแสน กว่าบาทการที่มองว่าเอาจริงๆนะถ้าเราไม่ซีเรียสอะไรมากมายนะครับ สามแสน กว่าบาทแล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำมันอีกเลยได้รถขับแอร์เย็นๆสบายๆหาที่จอดง่ายๆนะฮะก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับและคาดว่าในอนาคตนะรถไซส์เนี้ยจะมีเข้ามาในประเทศไทยเราอีกหลายรุ่นแน่นอนนะครับอาทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมานะครับก็คือ เอ็ม จี แซด เอส อี วี เอ็ม จี แซด เอส อี วี นะฮะราคาอยู่ที่ เก้าแส สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับโอ้โหต้องว่าราคานี่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับแต่เดิมทีเล่าให้เพื่อนสมาชิกฟังแบบนี้นะฮะขออนุญาตเท้าความกลับไปสักนิดหนึ่งนะครับทางด้านของ เอ็ม จี แซด เอส อี วี เนี่ยก่อนหน้านี้นะฮะเป็นรถที่หลายๆท่านเนี่ยสนใจนะครับและอยากจะซื้อมาครอบครองมากนะครับแต่ว่าก็ติดปัญหาหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเราต้องรอโควต้าจากทางประเทศจีนส่งมานะครับปีแรกๆนั้นนะฮะก็เลยทำให้ทางด้านของ เอ็ม จี แซด เอส อี วี เนี่ยโอ้โหมีการส่งมอบได้ไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับแต่ก็รอดูในตัวถัดไปแล้วกันนะฮะว่า เอ็ม จี แซด เอส อี วี เนี่ยจะมีอะไรมานำเสนอนะครับแต่แบรนด์ เอ็ม จี เนี่ยรถ อี วี นี้เขาสวยจริงๆนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับรุ่นถัดมาก็คือ Poco Poco นะฮะราคาที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นรถขนาดเล็กนะฮะราคาไม่แพง ขับไปไหนมาไหนได้สบายๆเลยนะครับรถขนาดไซส์อย่างเงี้ยนะฮะกันณ์ เรสซิ่งบอกว่าจริงๆแล้วอนาคตเนี่ย น่าจะมีอีกได้หลายยี่ห้อนะถ้าจากที่ที่ดูหลายๆยี่ห้อพยายามจะเอาเข้ามาขายในประเทศไทยเรานะครับ ตอนนี้น่าสนใจแต่ว่าติดอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของการตั้งโรงงานนะเดี๋ยวเราต้องรอดูว่าแต่ละยี่ห้อเขาจะตั้งโรงงานในไทยไหมนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมานะครับก็คือ Form วัน Form วันราคาอยู่ที่นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นรถระดับตำนานนะฮะแต่ว่าทางด้านของ Form วันนะฮะณปัจจุบันกันณ์ เรสซิ่งยังไม่แน่ใจนะฮะว่ายังมีขายอยู่ไหมนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้นะนี่คือรถของประเทศไทยเลยนะครับที่แบบเปิดตัวมาแล้วก็ขายในไทยเลยนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่ายอดขายเป็นประมาณไหนนะแต่ก็ถือว่ายังดีนะครับที่แบบประเทศไทยเรานะครับมีการผลิตรถมีการที่จะลองทำนั่นทำนี่มานะฮะแต่ณปัจจุบันนะไม่ไม่แน่ใจว่ายังขายไหมนะฮะว่าอย่างนั้น ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นสุดท้ายนะครับรุ่นสุดท้ายก็คือทาคาโน่นะครับ ทาคาโน่เนี่ยราคานะฮะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นรถกระบะขนาดเล็กๆนะครับขับไปนู่นไปนี่สบายนะฮะถ้าใครที่แบบขนของนะฮะไม่ค่อยจะเยอะก็ต้องบอกว่าตัวทาคาโน่เนี่ยน่าสนใจนะแต่ก็นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่กันณ์ เรสซิ่งไม่แน่ใจว่ามียังมีขายอยู่ไหมนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ